Oh, Jesus Christ.
เก็บใหม่ก็สิคูออกมา
Bloody hell. Don't want to take the bark, you see.
สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้านะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ มาค่ะพ่อพี่น้อง ยายกับตาฝรั่งสิพามามาเบิ่งเห็ด ที่เหลือไว้มื้อนั้น มื้อนี้มันใหญ่บ่มาค่ะ ตามมาเบิ่งเด้อจ้า ไปกันเลย โอ้ยยังหลายเลยยังหลายยังหลายคนน่ะยังคือเก่าต้องซื้อว่าขอนโปรดเลยอืมเต็มคือเก่าค่ะพ่อพี่น้อง ขอนโปรดหนาฮ้อนนะคะโปรดนะ เป็ดยังกินนังเนาะบัดนี้ เฮ็ดแหนมก็เฮ็ดหลายแล้ว โอ้ยเป็นจั่งใดค่ะนั่นพ่อพี่น้อง ผมซื้อว่ายายเอิ้นขอนโปรดบ่ ตอนระวังแหน่จักหน่อยมันมื่นพ่อพี่น้อง มันฝนตกเนาะ อัน โอ้ ต้นหมอกสิอยู่ทาง นี่นะสิเกาะตามต้นไม้นะมันมื่น ต้องระวังจักหน่อย
Right?
เออ พร้อมแล้วบ่ตาฝรั่งพร้อมแล้ว ยายตาฝรั่งยืนเทิงขอนไม้ยายก็ ยืนอยู่ขอนไม้คือกันแต่ว่าขอนมันต่ำกว่าตัวนี้ถ่ายยากจักหน่อยเนาะพี่น้องแต่ว่าให้ยายเด้อ
Oh, Jesus Christ.
เก็บไม้ก็สิคูออกมา
Bloody hell. Don't want to take the bark, you see.
บ่อยากเอาขอนไม้ออก
Jesus Christ.
อันนี้อาจจะเป็นดี มันไปเฮ็ดบ่เอากาบไม้เนาะ ตกไม้ นั่น โอเคโอเค ลิดนนดนเทิร์น โอเค ขี้งามบ่พี่น้องแม่นั่น โอ้ย ไปเบิ่งอีกอยู่ ที่หนึ่งตอนอยู่บ้านเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ดาว มันเสร็จ ใส่ขอนไม้ได้มันได้ง่าย เดี๋ยวทิ้งไปเลย ถูลงมาโหลด โอเค แล้วสี ออกม่วงๆ โอ้ยยังขาวงามสะอาดเลย รุ่นนี้กำลังแซ่บ
Smell delicious. Home.
อยากให้พ่อพี่น้องเห็นนำ ยากจักหน่อย ถ่ายกันเลย <laughs> โอ้งามบ่ค่ะพ่อพี่น้องเนี่ย น่ะกำลังแบบ ยำปวดๆเลยนี่ไม่หยาบนะคะไม่หยาบกำลังแซ่บ
It's really starting to rain now.
อันนั้นเฮ็ดอะไรเนาะที่ถ่ายเห็น เนี่ยเดี๋ยวมันยุบเลย
Really slippery. I think the only way I can get this is by taking the whole thing, even though there's small ones, because
อันนี้กัน
it's bloody raining in my ear. Can you stop it, please?
ฝนก็ย่อยลงเรื่อยๆ อืมเอาไป เอาลงมาโลด อืม ขึ้นดูเจอ อืม สีม่วงม่วงมนมนๆโอ้ นั่น เห็นบ่พ่อพี่น้อง ยายก็เห็นพ่อหน่อยๆเด้อ ยื้อขึ้นไปเอา อืม อืมรุ่นนี้ละกำลังดีกำลังแซ่บ เฮ็ดหยังดีเนาะมื้อแลงต้มยำ
Tom yum. You need about fifty-five gallons of tom yum to put those bloody mushrooms in. I've got to watch because there's a hole there and uh, they're falling down the hole.
แหนมก็
What?
สบาย แหนมยายก็เฮ็ดไว้หลายแล้ว อันที่เก็บไปได้ก่อนดอกอ่อนๆ เก็บไว้ แหนมยายใส่อัน ใส่หนังหมู ใส่เนื้อหมูจักหน่อย แหนมเห็ดนางรม
What about these on the bottom? Any more or not?
Yeah, get
Huh?
get the big one. This I get big
Which one?
big one. One in the lip. โอ๊ย ข้าแต่เว้าบ่ได้เบิ่งกล้องยายก็ได้
Is there many more there or not? Oh, shit. Uh, I don't want to destroy too much of the bark because
ยังหลายอยู่เนาะค่ะพี่น้องเอากำลังทำยังหลายอยู่ยังอยู่ยายก็ปวดแขนเลยเด้ออันตอนที่แล้ว ตอนเที่ยวที่แล้วนะที่ยายเหลือไว้มึงนี่พุ่นน่ะยังอยู่พุ่นน่ะที่มันเอาบ่ได้มันอยู่ในอันเหงามันพุ่นน่ะยังอยู่พ่อพี่น้องพุ่นเบิ่งเห็นควันออกมามันอันปล่อยอันสปอร์ปล่อยอันอิหยังก็เชื้อออกเนาะค่ะพี่น้องหลายหนึ่งพุ่นน่ะมาเบิ่งทางนี้อีกเด้อพ่อพี่น้องของแน่พุ่นยังหลายอยู่เด้อพุ่นพี่พี่ดอกมันใหญ่เลยนี่อืมอืมดอกมันใหญ่นะนะอืมอืมถือกินไปแล้วก็บ่เป็นหยังอืมตาฝรั่งถ่ายดอกหนึ่งอยู่นะพุ่นเขียนเสือตาฝรั่งบัง
God, difficult to get.
อืมโอ้ย อยากให้พี่สาวมาเก็บนำเด้แล้วสอบเก็บเห็ดแท้อืมอืม
Uh, what are you doing in there? Leave them alone, sneaky bastard. Oh shit.
กินหลายแล้วหมู่เจ้า ขอเวลาขอแบ่งเอาเนี่ย
It's like being in a hotel, isn't it? Bed and breakfast.
Yeah, five star hotel. อู้ย beautiful เลยว่ะ อืมบ่มีความสิเว้าเว้าแต่ว่าอู้ยงามคัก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 พ่อแม่พี่น้องคักหมานคักมื้อนี้อืม
Mm.
อืมข้างใต้มันอย่างงามเลยบ่ทันเฒ่าอืมว่าทางนี้มันดอกข้างบนมันบ่อยากงามปานใดเพราะว่าฝนตกมันน้ำย้อยใส่แต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าข้างล่างมันยังงามอยู่มันบ่ทันเฒ่าอืมไปทางนั้นต่อเรานั่นดอกใหญ่ <laughs> สามดอก <laughs> สามดอกก็ดอกนี้โอ๊ยหอมขนาดหอมเห็ดขนาดเลย
Smell beautiful.
อืมหอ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 มอืมนะ
Leave that.
Leave that one.
Yeah. No, leave.
มาโอ้พี่น้องมึงเนี่ยโอ้ยอืม
Right, come on, let's go. I think we've got quite enough for today.
โอ้ยว่ามันเบิดแล้วพ่อพี่น้อง
See? Sharing. Look. This fat, fat slug here. Fatty.
รสชาติก็
Mister Fat Man.
อุดมสมบูรณ์ช่วงนี้เห็ดมันหลายแล้วเด็กไว้ <laughs> วิ่งตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยอุดมสมบูรณ์อยู่ใต้เนี่ย take this the under the
Can't see it, huh?
and big slug also.
I'm not taking the slug.
อุดมสมบูรณ์ช่วงนี้ตัวทากก็มีแต่ตัวใหญ่ๆอืมเนี่ยต้องเอานะบ่เอาก็มันก็สิเพิ่นก็สิกินเบิดมาทางนี้เพิ่นพี่น้องเนี่ย
Come on, we need to make a move. It's almost four o'clock, you know. I wish I brought a bigger boat.
เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆอืมถ้ายายบ่เก็บนี่ก็เน่าเลยเด้นี่บัดนี้ถึงเวลาของหนอนเด้บัดนี้ถ้าบ่เก็บบัดนี้เพราะว่ามันพอดีเก็บแล้วก็จะเลือกเอาแล้วเนาะว่าได้อืมอืมโอ้ยช่วงนี้ฝนตกมาเห็ดออกหลายตัวถากก็อุดมสมบูรณ์มีแต่ตัวใหญ่ๆคนก็อุดมสมบูรณ์ได้เก็บเห็ดคือกันอืมอืมอืมงามบ่ล่ะ
Oh, crap.
The purple one.
Huh?
Next one, the big one.
Which one?
Yeah.
Oh, this one.
No, the under. The bottom one.
It's bent, huh?
Oh, if not good, no need.
It's got a big hole in it.
Mm. Yeah, that one. นั่นก็มีอีกเออค่ะ
Look at this. Look how fat he is. Look how fat this man is. Look, I'm very fat. Need the liposuction.
อืมอืมนั่น
Too many slug hand.
โอเค
That's enough.
โอเคพอแล้ว
Go on.
พอแล้วพอแล้วมื้อนี้เอาไว้นี่ซะเนี่ยจงไว้ให้ตัวทาก
I don't like putting them too heavy like this on the bag because they get squashed and they get spoiled very quick. Oh.
คลิปวิดีโอนี้ยายก็สิขอจบไว้แค่นี้เนาะค่ะพ่อพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้าให้ยายแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ